สาธุ ลูกหลานได้ มาสักการะ ลูกหลานได้มาพบมาพ้อ ขอให้ลูกให้หลาน ได้เพิ่งบุญเพิ่งบารมี ผมอยู่ที่โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านดอนไส้ประจำหมู่บ้านนะครับเพิ่นบอกว่ามีเด็กน้อยอนุบาลนำ ก็เลยซื้อลูกโป่งมาแจกนำเอาวะ เอาวะ อีกหนึ่งโรงเรียนนะครับเด็กๆเพิ่นออกกำลังกายเล่นกีฬา
ออกแล้วออกแล้วมันออกแล้วก็เอาไปตั้งฮันเตะขึ้นมา
ฮะเด้ครูเพิ่นสอน เอาเร็วๆเร็วๆ
ตั้งนี่ตั้งตั้งนี่ตั้งนี่ เออไปผมเอาไปไกลๆบ่สเตะไป
เออ คนก็ใส่เกือบนังคนก็บ่ใส่เด้ คนก็บ่ถนัด เตะนำกันทั้งผู้ชายผู้หญิง เออ ออกแล้วลูกออกแล้ว บ่มีโกบ่มีประตูนะครับ ผู้ใดสิสนับสนุนก็เอาเงินมาเฮ็ดประตูให้นักเรียนเด้อ ขาดประตู คุณครูมีบักบานจักหน่วย
บ้านนี้สองหน่วย
ว่า
ลมแล้วมันเขาเอาอันนี้ก็
บ่ค่อยมีลม
อันนี้ก็อันจุอันนั่นเขาเอามาแต่มอบเอามามอบแต่ แต่ประเทศไทยพุ่นไหน
ว่า
เออ
โอ้
มามอบสามหน่วย
ประเทศไทยมามอบให้สามหน่วยแต่พี่กาย เก่าแล้วเด้อเอามาใหม่เด้อเอามาใหม่ <laughs> เออก็ม่วนดีเด้อนี่ นักนักเรียนบ่ได้จังได๋ผู้ปกครองบ่นะ
ผู้ปกครองมาส่งเด็กน้อย
อนุบาลมาเฝ้าวานนี่
มาส่งมัน มีขัวเลยนะ
โอ้บรรยากาศอีกหนึ่งหมู่บ้านครับที่มีขัวเหล็กข้ามน้ำ วิวสวยงาม ผมนัดกับคุณครูโรงเรียนไว้ว่ามื้ออื่นสิซื้อขนมมาแจกบรรยากาศสบายๆสายน้ำไหลลงมาจากภูเขา ช่วงนาแล้ง น้ำก็ยังน้อย และเห็นความงามของโขดหิน เห็นความงามของธรรมชาติ เห็นปลาเล็กปลาหน่อย ลอยเล่นลอยหาอยู่หากิน บรรยากาศค่อนข้างจะดีครับ ผมอยู่ที่เมืองเชียงร่อน อีกหนึ่งเมือง เธอไปก็เป็นเมืองขอบ ต่อชายแดนกับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา สามารถเอารถออกได้คือกันแต่ว่า ผมติดภารกิจคุยกับโรงเรียน ทางหน้าไว้ว่า เสี่ยวขนมไปแจกเด็กหน่อย มื้อนี้ก็เลยได้ขนมมาจาก เมืองเชียงร่อน กำลังเดินทางลบลงไปแจกขนมเด็กหน่อยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนำนะครับอ้ายไส้ พี่ทองหล่อมีมือค่ายวันเกิดในวันที่ยี่สิบหกเมษายน เพิ่นฝากเงินผมมาบอกว่าซื้อสัตว์ปล่อยแล้วก็เฮ็ดบุญแล้วแต่ มื้อนี้ผมก็เลย ซื้ออัน กระถางปล่อยให้เราอยู่หลักเศร้าแล้วแต่ว่าอันผมได้กบมาที่จริงผมตั้งใจว่าผมจะเอาไปเลี้ยงไทย <laughs> ความคิดผมอะนะผมก็เลยซื้อเอาใส่กระตาไว้ เอาใส่ใบไม้ไว้ แต่ว่า <laughs> มัน มันบ่คือแล้วล่ะนะ เอ้าเต้นออกแล้ว เต้นออกแล้วไปแล้ว เคลื่อนว่ากบหอน กบหอนที่ผมเคยซื้อปล่อยอยู่แถวแถวอัน ผาห้อม อันทั้ง ผาห้อมทั้งไอ้วังเวียง หัวมันนี่บาดซุ่มมึง
ชุ่มแล้ว
มันสิมีหอน มันเป็นหอนขึ้นมาเลยหัวมันสิมีหอนเขาก็เลยเอิ้นมันว่ากบหอนมันอาศัยอยู่น้ำโขดหินอ่าไปผมตั้งใจว่า มันแปลกดี ผมอยากไปเฮ็ดมองเลี้ยงไว้ ผมก็คิดว่าว่าคงจะไปมันบ่แม่นธรรมชาติของมันน่ะนะ ปล่อยมันดีกว่า เออ ซื้อมาจาก ไชยะบุรี เอามาปล่อยหอดพี่ไชยะคือกันแหละแต่ว่าหอดเชียงร่อนไป เอาออกลูกออกหลานต่อไป บรรยากาศค่อนข้างจะดีมื้อนี้ก็มีโปรแกรมที่จะเดินทางเข้าไทยแล้วล่ะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิเดินทางเข้าได้บ่ เป็นหยังคือว่าจังสั้นบ่จิวะ ก็คือผมยังบ่เคยออกด่านนี่จักเทื่อ จังหวัดน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติ บ่ว่ามื้ออื่นผมตั้งใจวันเสาร์ผมสิไป ตลาดนัดไทยลาวห้วยโกน แล้ววันอาทิตย์อีกห้วยหนึ่งห้วยม่อนหรือหยังนี่แหละ แต่ผมยังสิเลาะลงเมืองอุบล ก็ต้องรอเบิ่งว่า สิข้ามได้บ่อ่าหลังจากนี้ก็จะพาไปแจกขนมเด็กน้อย ผมอยู่ที่โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านดอนไส้ประจำหมู่บ้านนะครับเพิ่นบอกว่ามีเด็กน้อยอนุบาลนำ ก็เลยซื้อลูกโป่งมาแจกนำเอาวะ เอาวะ เอา นี่บ่เด็กน้อยอนุบาล อย่ารอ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 หมู่บ่มาบ่ มาหมดมาหมดเด็กน้อยมาหมดรถเข้าบ่เข้ามาหมดบ่เป็นหยังแจกหมดมามามาลูกมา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 
เห็นแช่เรียวมัน
มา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 หมดมาหมดมาลูกลงมาลงมา มาเอาขนมมาเด็กน้อยมารถ มาได้มาได้อ้อมมาพี่ก็ได้อ้อมมานี่ก็ได้
ปฏิลงที ดูแต่อย่าลงนี้จ้าอย่าลงเฮียเออเออ
เอาสีใดลูกดึงเอาดึงดึง สีส้มเอาสีใดลูก อันนี้แจกไปเล่นซื่อสีใด
นางวันที่เทซี่ตัวมือมอดไอ้นาง
ยาง
สีเขียว เป่าเป็นบ่น้อ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ
สีใด
ขอบคุณค่ะแกนาง
เออดึง
เป็นได้เป็นได้เป็นได้
สีใดลูก เขียว สีใดเฮา
ขอบคุณขอบคุณแน่
เดี๋ยวมามัด
โอ้ดีใจเฮ้ๆได้แล้ววะได้แล้ววะได้แล้ววะไผบ่ทันได้
แอน
ได้แล้ววะลูกได้ยัง เออ เอา
ปุ้งปุ้ง
เอา โอ้ได้แล้วบ่เอาเว้ย
เออจำแต่เออเจ็บ
เออ
นี่ปุ้งอ้วนนี่
ดีใจเว้ยเด็กน้อยได้ลูกโป่งบ่ต้องเอาขนมนะมั้งได้แล้วบ่ลูก ได้แล้ววะ ได้แล้ว อ่าเข้าแถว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  เสียวขนมหรือเสียวลูกโป่ง เอาวะนี่เอาวะนี่ เอาเว้ยเออ ดึงเอาหน่วยหนึ่งดึงเอาหน่วยเดียว ดึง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 แห้งดึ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 ง ดึงดึง อันนี้ห้องเรียนเด้อห้องเรียนเด้อ ดึงแห้งๆดึงแห้งๆดึงดึงดึงเอาดึงดึงลูกดึง จะได้สีหยังดึงดึง ดึงดึงดึง จะได้สีหยังดึง ดึงดึงให้เร็วดึงให้เร็วเร็วดึงเร็วดึงเร็ว ดึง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 อ้าวผู้ใหญ่ก็เอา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  เอาเบิดพอดีดึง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 แห้งๆ จะได้สีหยังดึง ดึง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  ดึงลูกดึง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  ดึง เอามาลูก เอาดึง ได้วะผู้ชายได้ปะวะซื้อได้ปะได้ปะวะ เออได้ปะแล้ว ออกกำลังกายกอดสีแดง โอ้บ่เบิดโอ้พี่อยากได้คือกันแนมอยู่พี่ เอาเว้ย ได้แล้ววะน่ะ น้อยๆนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันมามอบขนมยังสบายดีคุณครู เมื่อวานนี่ผมผ่านมาจากเมืองเงินเห็นเพิ่นเตะบักบานอยู่ ผมไปเชียงร่อนกลับมาว่าสิมาแจกมื้อนี้เด็กมีขนมมาแจก แล้วก็มอบบักบานให้ก่อนสองหน่วยหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งหน่วยน้อยหน่วยหนึ่งให้เด็กน้อยได้ออกกำลังกาย
ใจละลายขอบใจละลาย
ผมอยู่กับคุณครูชื่ออย่างคุณครู
คุณครูชื่อสมคิด
ครูสมคิด
สมคิด
เป็นห้องเฮียนประจำหมู่บ้านดอนไส้
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
ถึงสั้นใดอาจารย์
สั้นปห้าปห้าป
ถึงสั้น
ปหนึ่งฮอดปห้า
แล้วก็มีอนุบาลนำอยู่นี่
แล้วก็มี มีอนุบาลนำ
มีอนุบาลปหนึ่งฮอดปห้าแล้วก็อนุบาล
มีอนุบาลนำ
แวะมาแจกขนมจะซื้อขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับพี่ท่องรอ เนื่องในวันเกิดวันที่ยี่สิบหกเมษายนขอให้เพิ่น เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพดีไอ้ไส้แจกขนมเด็กน้อย
ใจหลายๆขอบใจหลายๆเจ้าเจ้าขอบใจหลาย
อ้าวคุณพูดแจกกินบ่ขนม กินยกมือขึ้น บ่บ่หลายเด้อเบิดบ้านแล้วบัดนี้คุณครู
เมื่อบ้านเลย
เบิดบ้านแล้ว มีบ่หลายปานใด อ้าวแจกเลยคุณครู
แยกคู่ละอัน
เอาเอาผู้ละผู้ละอันก็ก็ได้เอาผู้ละสองอ่ะผู้ละสอง
เอาผู้ละสองมา
อ่าสองเลยเอาอ่าเออ
บ่ได้กินได้
มาทางพี่นักเรียนเขาเจ้าจักไหวจักขอบใจอยู่ด้วยครับเอาเลยเอ้ย
ใจแห้งเด้อ
อ้าวเฮียนเก่งๆเด้อจะได้เป็นตำรวจเฮียนเก่งๆจะได้เป็นทหารใหญ่มาอยากเป็นหยังล่ะจะอยากเป็นหยังใหญ่มาฮะ
อยู่โมโม
อยากอยู่ไปเมื่อเมื่อ <laughs> ดังว่าเถอะเดี๋ยวคนละสองลูกเด้อเออลูกหลานใหญ่มาอยากเป็นหยัง
เป็นหมอ
เป็นหมอคักเว้ยเก็บเก็บขี้เหงื่อไปถิ่มน้ำเด้อเออถือไว้ก่อนบักละใช่แล้วบ่ลูกอู้คือมีคำเส้นใหญ่แท้ป๊าดด้วยกูโมคำแท้บ่ลูกคำปลอมครบแล้วบ่ลูกครบยังครบยังครบยังเออได้แล้วมานี่มาเอา
บ่แม่นนักเรียน
ได้เบิดบ่เป็นนักเรียนก็ได้บ่เป็นนักเรียนก็ได้เด้อบ่เป็นนักเรียนก็ได้ได้เบิดได้หมดบ่เรียนก็ได้
คุณก็คุณก็ นางเรือลงที่นางแท็กเพชร หมดเลยนี่
เออเอาสองลูกเฮาแจกขนมอีกมื้อหนึ่งกินมะเอาเว้ยตัว
อืมบางอันเข้าอันนี้งัดใส่
สองบ่เอาสองเอาเอาสอง
ขอบคุณค่ะยังไงน่ะ
เอาอีกยี่ห้อหนึ่ง
จ้า
อ้าว
กี่กี่
ใช่ละผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็ได้มามาผู้เฒ่าก็ได้ผู้เฒ่าก็ได้ผู้เฒ่าก็ได้
ขอบใจ
เอออันนี้ผู้ปกครองมาถ่าถ่าลูกคือบ้านคือบ้านเฮาเลยบ้านเฮาลูกมาโรงเรียนใหม่ก็มาถ่าลูกกินใช่ป่ะเออกินไปน้ำนอนเว้นไปน้ำก็สิประมาณนี้นะครับก็แจกขนมเด็กหน่อยแต่ว่าเด็กหน่อยบ่บ่ค่อยหลายปานใด
เด็กน้อยมันเมื่อมันคือตัวหนึ่งก็ขาดโรงเรียนโรงเรียน
ขาดโรงเรียนก็มีบ่ได้มาก็มีแถวนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดยางพาราอะเนาะเริ่มเฮ็ดสวนยางพารานะครับอันนี้ให้คุณครู
โอ้
กินอยู่บ่กาแฟ
จริง
แต่ละคุณครูผู้หญิงคุณครูกินอยู่บ่กาแฟ
ใจใจหลาย
แต่ว่าทั้งพี่เพิ่นจะบ่ปานใดดอกเพิ่นจะบ่กาแฟปานใดบ่คือ ทางผู้ลุ่มๆเพิ่นจะกินกาแฟดีจักหน่อยอะนะ
เลย
พอแล้วบ่เอาอีกบ่ เอาอีกก็ได้เอา เอาอีกคนละห่อคุณครู เออผู้ใดได้แล้วก็เบิด
คนคอถุงยางได้ก่อน
ถุงยาง บ่มีแล้วลูกเอ้ย
จับเอาจับเอา
ถุงยางได้เกาะว่าซั่นเอ้า เออจนสิใส่ถุงยางลูกกู นี่บ่แบบนี้บ่
ไม่ยัง
แบบใส่ถุงยางแนวนี้บ่ เออโอ้ ไผบ่ทันได้อีก ยัง เอาอีหยังในท้องนี่ โอ้ ได้แล้วบ่ลูก อีกก็ได้ เอา เอา ได้แล้วบ่ได้สามแล้วบ่สามแล้วอันนี้อยู่ปออะไรปห้าบ่
ปสาม
มีคนปห้าบ่ทันฮอดบ่
นี่ค่ะปห้า
ปห้ามีจักคน
ปห้านั่นก็ปห้า
คิดเจ้าอยู่ปสามคือใหญ่กว่าเขา
ห้าคน
โอ้ห้าคน เออ เออมา
อ้าว
มื้อนี้ก็มีโอกาสแวะมาแบ่งปันขนมเด็กน้อยนักเรียนเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับโรงเรียนประจำหมู่บ้านผสม สมบูรณ์บ้านดอนไส้
รถน้ำใส
ขึ้นเมือง เชียงร่อน แขวงไชยบุรีนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับคุณครู
ขอบคุณขอบคุณดีใจบ่ดีใจบ่ อ่ะขอบใจแห้งๆขอบใจแห้งๆ
ใจ
อ่าเดี๋ยวเธอหน้าแวะเยี่ยมยามใหม่เด้อเออได้บักบานสองหน่วย
หลายๆ
ตั้งใจเฮียนเด้อ เออบัดนี้เฮากินแล้วเฮาก็เก็บขี้เหงื่อนำเด้อมันสิหกเด้อ เออตั้งใจเฮียนใหญ่ขึ้นมาเฮาสิได้เป็นหยังเป็นหมอเป็นตำรวจไปตรวจกระดาษเป็นทหารเออแหละแต่เจ้าเป็นได้เบิดทุกอย่างถ้าเจ้าอยากเป็นเด้อ แต่ว่าจะต้องตั้งใจเฮียนจังได้เป็นนำเนาะ ถ้าเฮาบ่ตั้งใจเฮียนเฮาก็สิไปกรีดยางเข้าใจว่าเพิ่นกำลังปลูกยาง
ใช่
เว้ากันนักเรียนครับไปแล้วครับคุณครูขอบคุณแล้วครับ
อ่า ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
โดยโดยโดยผู้เฒ่าสองคนนี่กำลังงมงัวงมงัวสาวหาแนวกินอยู่ให้หน้า ดึงขึ้นมาขากอีหยังผักหยัง
ผักผักขี้เข็
ผักขมบ่ขมขมบ่
ขี้คมพอง
ผักขี้ขม ยายเอิ้นผักหยังเกาะผักขี้เค
ผักขี้เข็
พากันไปหาหยังมา
ไปเอาตอง
ไปเอาใบตองมาโอ้เอากล้วยหลังรถกับเออแนวกินมาให้ยายเนี่ย เอาให้ลาเด้อ เออมามาบัด ให้พละถุงรถ
<laughs> แล้วโกยไปเห็นยังไงอยู่ลูกกินยามา
ไฮเดอร์ไฮเดอร์
ฮะลูกลูกกินยามา
มาแต่ไทย
โอ้จ้ะ
มาจากไทยปะ
โอ้โห
เออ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 
ไอ้เด้อนี่ไม่แห้งเลย
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแหงแม่เป็นคนไทยยัง
ฮะ
ไทยลื้อหรือ
ลือ
ไทยลื้อเออเอาไปแกงใส่หยังนี่แม่
เอาไปแกงใส่
ใส่เขียด
ปลาโทปลาแท้ปลาจัน
ใส่ปลาใส่เขียดได้ เออเขาเอิ้นหยัง
กิน คุมหวานแบบ
เออ
แกงก็
เออเอาเด้อให้เด้อไปเด้อแม่เด้อ
ขอบใจหลายๆเนอะ
เออหรือมีกินอยู่บ่กล้วยอะ
เออเออเออ
มีอยู่ก็เอา
มีอยู่
มีอยู่ก็เอาเออ
เอามาเอาตองนะที่สุขันไอ้หน่อย
มาเอาใบตอง
เออ
ใช่ละใบตองเฮา
นั่นใบตองหุ่น
หุ่นยังไม่ได้ไปเอา
ไปเอามาแล้วนี่มัน
โอ้ใส่กระเป๋านี่
เออ
เอาไปขายเลยมันไปเฮ็ดไปห่อ
เอาไปหันแหละมันเจอปนต้องการเนาะอาจีนี่ <laughs>
เออ ตลาดประจำหมู่บ้านเด้อครับ ดอนไส้ขายหวายแม่ค้าผู้ดึงลูกค้าบ่มี อันเท่าใด
สิบพัน
มัดละสิบพันดุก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 คือขายอยู่ผู้เดียว คือบ่มีคนมาขาย
มีมีช่องเจ้าไม่เท่าใครผู้เดียว
มีสองเจ้า ไม่เท่าขายผู้เดียว
เจ้าไปผู้
อันนี้บ่สิบพัน
อืมสิบพันเอาที่พี่ช่วยไม่เท่านี่
สิบพันสองอันสามอัน อันนี้อีกเจ้าหนึงบ่
อืมเจ้าหนึ่ง
มันคือบ่เขียวคือของไม่เท่า
อันนั้นเป็นใบคุมอันนี้เป็นใบผาด
ไว้ยังก่อนนี่
ใบผาด
บ่ขมบ่
บ่คมเลย
วัดเท่าไหร่นี่
มัดชิบพันคือกัน
ตัวนี้สิบ่ขม
อืม
บัตรเขียวๆนี่ขม
อืม
เออ
มันชุนกันมันเหมาะไอ้ลำลำอันนี้ก็ลำอันนี้ก็ลำ
ฮะ ลำนี่คือแซบ
อืม
ตัวนี้ก็แซบ
อืมแซ่บ
ตัวนี้ก็แซบ
แซ่บ
ลำทั้งสองลำแต่หรอบ่
ลำเตะ
ลำแต๊ะมาทั้งลาวเหนือหรือว่ามาทั้งไทยเหนือนี่จะบ่มีบ่มีลำกอนบ่มีลำเพิ่นบ่มีลำสิ่งบ่มีลำเตยนะครับ มีแต่
เอาว่าของกิน
ลำแต๊ะ
คนเราถึงว่าที่นั่นแหละว่าลำมัน
ลำ
เชฟความลาวเชฟกินก็เชฟ
กินก็แซ่บ
อืม
อันนี้ไม่ใหม่คือกันบ่
เอาพร้อมกันแหละวันเดียวไปเอา
เอาพร้อมกัน
เอาหมดแต่อันคมมันอันนี้ก็เป็นอันฝาด
ฝาด
อืม
บ่หวานบ่มันฝาดบ่
บ่แล้วก็บ้านนี่อันนี้ก็ไว้ว่าฝาดนี่
ฝาดฝาด
ฝาดมันมันจื้อเพิ่น จื้อเพิ่นว่าเป็นว่าไฟฝาด
หวานอันอันนี้อันนี้บ่ขมบ่หยัง
อืมก็ว่า บ่คมเนี่ยอันนี้เป็นไว้คมก็เป็นจื้อ คือว่ายอดเต้าหั่นแหละ
ตอนตอนต้นนี้ออกหวานหวานหรือฝาด
ก็ขวาดขวาดก็บ่ขวาดแตะแล้วมันก็ล้ำตำมันมันก็แซ่บมันก็แซ่บไปเลย
มันก็ล่ำ ลำแต๊ะ บ่แม่นลำซิ่งลำเพลินลำเต้ยลำก่อน
มาก็มา
มาทางพี่มีแต่ลำเลยครับ ลำแต๊ะแต๊ะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ เอานี้
มันยังมัด
ใส่ถุงรถขึ้นรถบัส พอแล้ว
เอาหมดนี่บ่ว่า
บ่บ่เอาหมด
อันนี้ก็ยังช่องมัดอืม
เดี๋ยว เออเจ้านั่งเป็นหมู่กัน
ของไผของเราบ่
ซื้อผู้ละซื้อซอยผู้ละมันมีสองเจ้า
เมียนเอาไว้น้ำนอง
เราจะใส่กระสอบให้เอาใส่กระสอบบาทจังบ่เหี่ยว มีสองเจ้าเนาะ อ้าวหนึ่งเจ้า อ้าวสองเจ้า
ปัดไม่เท่าเนี่ยกะ
อันนี้ค้าขาย
อืม
ปั่นไม่เท่า
ใจเนอ
เออ
ไปดีเด้อลูก
ดีใจแล้วบ่ ผมอยู่ที่บ้านดอนไส้อีกหนึ่งบรรยากาศขัวข้ามน้ำหรือว่าสะพานข้ามน้ำ ไปเมืองเงิน แล้วก็เข้าไปทางเมืองชัยยะไปได้ เป็นเส้นนี้เลยถ้าเดินทางมาจากเมืองขอบมาเชียงร่อนแล้วก็ผ่านนี่สิไปเมืองเงินหรือว่าสิไปปากแบงก็ได้อันนี้เป็นขัวข้ามน้ำ เขาเจ้าปลูกในหมู่บ้านเลยครับบ้านดอนไส้ อันนี้เขาเรียกว่าเต๋า เต๋านี่ยามมันแก่จริงๆเขาจะไปเผาไฟ ไปเผาไฟเรา กินแบบไหนมันสิเหมือนถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าลูกชิดขาวๆนั่นแหละ อันนี้แหละคือต้นมันต้นลูกชิดหรือว่าเต๋าถ้าเห็นคือยังต้นบักพร้าวอยู่ในป่าตามภูเขาที่มันมีป่าไม้เขียวๆแน่เรามีใบคือจังบักพร้าว นี่คือเต๋าครับบักเต๋าหรือว่า ต้นมันคือลือนั่น ที่เขาไปขายน้ำตลาดนั่น นอเต๋าเขาก็ตัดต้นมันแบบนี้แหละ แต่ว่านี่คือหน่วยมันยังบ่แก่ ถ้าแก่เต็มที่นี่เขาก็จะเอาไปเผาเผาแล้วก็เอาอันขาวๆทั้งในมันไปเป็นลูกชิด อันนี้อ่อนมัน หมู่วันเป็นเบิดปีบอนะ นี่คือต้นเต๋ามันแตกออกมา อันเป็นช่อนี่อยู่ลุมแต่ว่าตัวอยู่เทิงนี่ก็แก่ล่ะ มันไม่ได้เลี้ยงคือบักตาลคือบักเผาเด้อครับเต๋า ผู้ใดเคยเห็นเนี่ย อีสานบ้านเฮาบ่หัวปลูกได้บ่คือกันต้นนั้นนี่อีกหนึ่งโบราณสถานคู่บ้านคู่เมืองเชียงร่อนนั่นก็คือ พระธาตุเชียงรม ตั้งอยู่ที่ วัดพระธาตุสดาราม วัดพระธาตุสดาราม ก็คืออยู่ในเมืองเพิ่นนั่นแหละครับ อีกหนึ่งอันโบราณสถานที่เก่าแก่ อีกหนึ่งสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนผ่านไปผ่านมา แล้วคิดอยากแวะมาขอพรกราบไหว้ครับ พระธาตุเชียงรม สาธุ ลูกหลานได้มาสักการะ ลูกหลานได้มาพบมาพ้อ ขอให้ลูกให้หลานได้เพิ่งบุญเพิ่งบารมี ขอให้ผู้เพิ่นที่เห็นคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เพิ่นเบิดทุกข์เบิดโศก เบิดโรคเบิดภัย แนวใดเพิ่นบ่เคยได้ก็ขอให้เพิ่นได้ ห่างได้มี แนวใดเพิ่นสุขภาพบ่ดีก็ขอให้เพิ่นสุขภาพดี นี่คือหนึ่งพระธาตุเก่าแก่ของเมืองเชียงร่อน พระธาตุเชียงรม มีความเก่าแก่ใส่ดินจีหรือว่าอิฐแดง อิฐแดง อิฐเผาดินจีเก่าแก่ครับ ด้านในศาลาไม้ลายเก่าแก่ มีสีมีสันสีใหม่สมัยเก่าแก่ ลวดลาย เสาไม้ศาลานี้มีความเก่าแก่ถึงห้าร้อยปี เขาเอิ้นว่าแท่นเทศนธรรม
เออเป็นหอธรรมหอ
หอธรรม อ่า สมัยนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อไปบ้านเฮาเอิ้นจะว่าเทศธรรมาสน์บ่
แม่นๆธรรมธรรมาสน์
สิมีอั่น พระอาจารย์ขึ้นไปแล้วก็เทศน์
แม่นๆคันได
ให้
คันไดอันตัวนั้นคันไดถ้าขึ้น
คันไดขึ้นเป็นพญานาค
แม่น
เทศน์ให้ฆราวาสผู้เพิ่นมาวัดเนาะ
แม่นๆทุกอันตอนกลางวันพรรษาเข้าพรรษาสามเดือนนั้นเพิ่นสิขึ้นเทศน์อยู่นี่
โดยอันนี้มีความเก่าแก่ถึงห้าร้อยปีบ่
ตัวนี้น่าจะสร้างใหม่ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะสร้างใหม่
แม่น
แต่ว่าก็สร้างใหม่แทนอันเก่าบ่
ก็คือสิแม่นแล้วเนาะนะ
น่าจะแม่นเนาะ
แม่น
ก็มีรูปลักษณ์ที่แปลกตาบ่เคยเห็นครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งสาธุนี่คือเป็นอุโบสถหรือว่าสิม สิมแบบเก่าแก่ตะเก่ากับบ่ได้ใหญ่ครับน้อยๆประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าซุมื้อนี้สิมหรือว่าอุโบสถซุมื้อนี้ที่เวลาเฮาบวชพระวัดนั่นจะต้องมีอุโบสถหรือว่ามีสิมถึงจะบวชพระได้ เพราะพระทุกรูปก็ต้องผ่านการเข้าอุปสมบทในสิมหรือว่าในอุโบสถก่อนนะ นี่ถือว่าเป็นแบบเก่าแก่ อาจจะบูรณาการหลายรอบแต่ว่าก็ยังคงความดั้งเดิม เป็นสิมขนาดบ่ใหญ่ครับตะกี้บ่ได้เฮ็ดใหญ่แฮง โตความกว้างนี่ก็ราวๆประมาณ สามเมตรห้าสิบถึงสี่เมตรความยาวก็ราวๆหกเมตร มีประมาณนี้บ่ใหญ่ แต่ว่าซุมื้อนี้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดงาม ตามยุคตามสมัย ท่านที่มาท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของวัด อีกหนึ่งวัดที่ผมแนะนำก็คือวัด นี่เด้อครับ วัดที่มีพระธาตุเชียงรม นอกเหนือที่ท่านจะได้สัมผัสกับ อุโบสถหลังเก่า สมัยก่อนเขาเจ้าก็สิมีบ่อน้ำ บ่อน้ำเก่าบ่อน้ำแก้ว
น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์
น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์สร้างขึ้นเมื่อปี
จศ
จศ
แปลว่าจุลศักราช
จุลศักราช
แปดร้อย
แปดร้อยหกสิบห้า
ตัวปี
ตัวปีเซ็ต
ตรงกับ
ตรงกับมันจิตรงกับพศสองพัน
สี่สิบเจ็ด
สองพันสี่สิบเจ็ดเดี๋ยวนี้ สองพันอันนี้เป็นพศไทยเนาะ
แม่นพศ
พศไทยเดี๋ยวนี้สองพันห้าร้อย
สิบแปด
หกสิบแปดหรือประมาณ ห้าร้อยกว่าปีห้าร้อยกว่าปีมาแล้ว หรือว่าตรงกับคริสตศักราชหนึ่งพัน ห้าร้อยสี่ อันนะก็คือบ่อนี่มี การสร้างมาประมาณห้าร้อยปีแล้ว รุ่นรุ่นเดียวกับบ่ว่าสิเป็นอัน ศาลา ว่าสิเป็นอุโบสถ แต่ว่าพระธาตุนี่ก่อนเนาะ
แม่นสร้างก่อน
พระธาตุนี่มีมาก่อน ราวๆเจ็ดร้อยปีเลยครับพระธาตุเชียงรม นี่คือบ่อน้ำของเพิ่นครับ ปัจจุบันนี่ก็ยังคงมี มีน้ำเนาะ
โดยยังมีน้ำอยู่
ยังมีน้ำอยู่ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
เวลาเพิ่นสิเฮ็ดน้ำพุทธมนต์หรือว่าเฮ็ดน้ำสวดมนต์สวดหยังเพิ่นก็สิมาเอาไปตัก
โอ้น้อยนักน้อยหนาเด้อบ่อ ตามวัดเพิ่นที่ยังคงอนุรักษ์และก็ยังเก็บน้ำ บ่อศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ไว้อันนี้ยังคงอยู่
แม่น
อิฐ ก็ตั้งแต่สมัยพุ่นละติ
แม่นตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
สมัยก่อนราวๆห้าร้อยปีครับ ผมทายให้ทุกท่านเบิ่งว่านี่คือต้นใบลาน ใบลานที่สมัยเก่าก่อนเพิ่นเอาไปเฮ็ดคัมภีร์ใบลานเป็นคำสอนของ สัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือเขียนจากใบลานเป็นภาษาบาลี อันนี้คือต้นใบลานที่มีอายุประมาณจักยี่สิบปี ความใหญ่ก็ประมาณ สองถึงสามคนโอบ ก้านมัน เบิ่งตะกาบกับพ่อนี่ ยกแทบบ่ขึ้นมีความแข็งแรง เคยเห็นอยู่ทั้งลาวไต่อัตตปือเขาเจ้าเอาต้นหน่อยๆมันเอาก้านยาวๆของมันนี่ไปเฮ็ด กาดแล้วก็มุ่งเฮ็ดตูบเฮ็ดเถียงใบมันเขาเจ้าก็เอาไปซ่อนๆกัน เฮ็ดเถียง แต่ว่านี่เป็นต้นที่สมบูรณ์ ก้านใหญ่ใบใหญ่ซ้ำใดเบิ่งโลด บักใหญ่เลย ถือว่าเป็นต้นไม้มหัศจรรย์อีกต้นหนึ่ง ผู้ใดสนใจอยากได้ไปปลูก ก็หาเอาข่อยบ่มีเบี้ยมัน <laughs> ใหญ่ใหญ่แห้งใหญ่แบบว่าจนแบบว่ามันมันมีความสวยงามของความใหญ่ของมัน แล้วก็ความพิเศษของก้านของใบมันใหญ่อีหลีใหญ่บ่บัด
ภวังมหาชัยมังคลังสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขี
ก็ถือว่าได้มาฮอดมาถึงอีกหนึ่งพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงร่อน อีกหนึ่งสถานที่ของแขวงไชยบุรีรอยต่อบ่ไกลจากไทยอำเภอเชียงคำเป็นโบราณสถานพระธาตุเก่าแก่พระธาตุเชียงรม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืม สักการะขอพรพระธาตุเก่าแก่ อายุมากกว่าเจ็ดร้อยปี มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้านหลัง แล้วก็ยังมีสิมเก่ารวมไปถึงศาลาเก่าอายุมากกว่าห้าร้อยปี ผู้ใดเคยมาหมองนี้ก็ถือว่าได้มานมัสการขอพร ผู้ใดยังบ่เคยมาก็อย่าลืมแวะมาห่างจากเชียงคำประมาณบ่ไกลสี่สิบกิโลครับ เข้าเมืองเชียงขอบก็มาเมืองเชียงร่อน แล้วก็สามารถเดินทางเที่ยวต่อได้เมืองเงิน ไปหงสาไปชัยยะ หรือว่าท่านสามารถเข้าหลวงพระบางได้แบบบ่ไกลแล้วก็เส้นทางนี้รถเก๋งมาได้ สบายๆท่องเที่ยวทางเหนือครับ